ค่ะนักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนเต็มนะคะ ในหัวข้อวันนี้คือการเปรียบเทียบจำนวนเต็มค่ะ จำนวนเต็มนะคะนักเรียนคะเรามาดูกันว่าจำนวนเต็มประกอบด้วยอะไรบ้าง เราจะเห็นว่าจำนวนเต็มประกอบด้วยสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งคือจำนวนเต็มบวกค่ะ ศูนย์ แล้วก็จำนวนเต็มลบค่ะ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าจำนวนเต็มบวกเราจะเริ่มที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆในฝั่งด้านขวามือ ในส่วนของจำนวนเต็มลบเราจะเริ่มที่ลบหนึ่งแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆเป็นลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ตามลำดับนะคะ เมื่อจำนวนเต็มนะคะเคลื่อนที่ไปในฝั่งขวามือเราจะรู้ว่ามันเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันลดลงไล่ลงไปฝั่งซ้ายมือจำค่าของมันก็จะลดลงนะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบจำนวนเต็มกันนะคะนักเรียน เราจะเริ่มที่การเปรียบเทียบจำนวนเต็มสองจำนวนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เปรียบเทียบเก้าและสาม จากเส้นจำนวนนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เรียกว่าเส้นจำนวน ตรงกลางคือศูนย์ ฝั่งขวาคือจำนวนเต็มบวก ฝั่งซ้ายของศูนย์คือจำนวนเต็มลบนะคะ วิธีดูจากเส้นจำนวนนะคะนักเรียนค่ะ เราจุดลงไปเลยค่ะ จำนวนแรกของเราคือเก้าค่ะ เราใส่จุดที่เลขเก้า จำนวนที่สองของเราคือสามค่ะ เราใส่จุดที่เลขสาม เราจะเห็นได้ว่าเก้าอยู่ฝั่งขวามือสุดนะคะ ดังนั้นอะระหว่างเก้ากับสาม เก้าจะมีค่ามากกว่าสามนะคะ เราดูง่ายๆ อันไหนที่อยู่ฝั่งขวามือมากที่สุด อันนั้นจะมากกว่าค่ะ หรือถ้าเราไม่ใช้คำว่ามากกว่า เราก็จะใช้คำว่าสามน้อยกว่าเก้านะคะ หรือเขียนแทนแบบนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนเต็มระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ จะได้ว่าจากเส้นจำนวนเหมือนเดิม จำนวนแรกคือสาม เราใส่จุดที่สามก่อนค่ะ จำนวนที่สองคือลบสาม เราใส่จุดที่ลบสามค่ะ จำนวนที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เราจะเห็นว่ามันคือเลขสาม ส่วนลบสามอยู่ฝั่งซ้าย ดังนั้นนะคะ สามจึงมีค่ามากกว่าลบสามค่ะ หรือเราจะเขียนในอีกหนึ่งรูปแบบนะคะว่าลบสามน้อยกว่าสามค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนคะเรามาดูการเปรียบเทียบจำนวนเต็มที่มีหลายจำนวนกันบ้างค่ะ เขาบอกว่าจงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้ สี่ ลบหนึ่ง หก ลบสอง ลบเจ็ด และศูนย์ เรานำเส้นจำนวนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ จำนวนแรกของเราคือสี่ ใส่จุดที่เลขสี่ค่ะ จำนวนที่สองคือลบหนึ่งค่ะ เราใส่จุดที่ลบหนึ่ง จำนวนที่สามคือหกนะคะ ใส่จุดที่หกค่ะ ต่อไปคือลบสอง เพิ่มจุดไปที่ลบสองค่ะ ต่อไปคือลบเจ็ด เพิ่มจุดไปที่ลบเจ็ด และสุดท้ายศูนย์ค่ะ เราได้แล้วค่ะนักเรียนคะ ครบทั้งหกจำนวน ทีนี้เราไปดูว่าเราจะเปรียบเทียบกันอย่างไรนะคะ ค่ะนักเรียนคะจากเส้นจำนวนที่เราลงจุดไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบ หรือเรียงลำดับนั่นเองค่ะ เริ่มที่อันดับแรกเราจะมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ ค่ะ เราก็จะดูจำนวนที่ฝั่งซ้ายมือก่อนเลยค่ะ ค่าที่น้อยที่สุดจะอยู่ที่ซ้ายมือเรานะคะ ก็จะเป็นลบเจ็ด ถัดมาเป็นลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ สี่ หก ตามลำดับนะคะ ดังนั้นนะคะ เราได้แล้วนะคะ คำตอบคือลบเจ็ด ลบสอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ และก็หก ต่อไปนะคะ การเรียงลำดับจากมากไปน้อย การเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ นักเรียนคะ มากสุดอยู่ขวามือก็จะเป็นหก สี่ ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง และลบเจ็ดค่ะ สรุปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนเต็มจะประกอบไปด้วยสามส่วน ได้แก่จำนวนเต็มบวก ศูนย์ และก็จำนวนเต็มลบค่ะ ซึ่งจำนวนเต็มนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบและพิจารณาได้บนเส้นจำนวน โดยจำนวนที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ จะมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเสมอค่ะ ไม่ได้ยากกันเลยใช่ไหมคะ ตั้งใจเรียนด้วยนะคะเด็กๆ